สินเชื่อบุคคล Speedy Loan ของธนาคารไทยพาณิชย์ ไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกัน ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ ดอกเบี้ยยังลดต้นลดดอก รายละเอียดจะเป็นยังไง ไปรับชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BY Station ค่ะ และนี่คือช่วง BY Review เป็นช่วงใหม่นะคะ ที่เราจะนำผลิตภัณฑ์ทางการเงิน ไม่ว่าจะเป็นเงินฝากสินเชื่อมาฝากท่านผู้ชมกันนะสำหรับรายละเอียดของวันนี้นะคะ ที่จะมาพูดกันนั่นก็คือ Speedy Loan ของธนาคารไทยพาณิชย์นั่นเองค่ะ จะบอกว่าเป็นสินเชื่อบุคคลที่มีข้อดีในแง่ที่ถ้าหากคุณได้รับการอนุมัติสินเชื่อแล้วนะคะ เงินก็จะโอนเข้าบัญชีเงินฝากให้โดยอัตโนมัติเลย ได้ตามความต้องการของเราเลยด้วย ไม่ต้องมีหลักทรัพย์นะคะ ไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกัน และที่สำคัญค่ะอย่างที่บอกมาตั้งแต่แรกว่าดอกเบี้ยยังคิดแบบลดต้นลดดอกด้วยนะคะ ทั้งนี้ก็จะไม่เกินอัตราดอกเบี้ยที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดไว้ด้วย ซึ่งลูกค้าสามารถจัดสรรได้ว่าจะวางแผนการใช้เงินได้นะคะ เพราะว่าการชำระคืนเงินเนี่ยจะสามารถเลือกชำระเป็นรายเดือนเดือนละเท่าๆกันได้เลยสำหรับหลักเกณฑ์เงื่อนไขเนี่ยก็ต้องบอกกันเลยว่าง่ายมากๆสำหรับผู้ที่มีรายได้มีอาชีพเป็นของตัวเอง อายุตั้งแต่ 20 ปีจนถึง 60 ปีนะคะ สามารถขอสินเชื่อประเภทนี้ได้สำหรับผู้ที่เป็นพนักงานประจำเพียงแค่คุณมีรายได้เงินเดือนตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไปต่อเดือน ก็สามารถสมัครผลิตภัณฑ์นี้ได้สำหรับเจ้าของธุรกิจนะคะ ก็มีรายได้ 15,000 บาทขึ้นไปต่อเดือน สามารถขอสินเชื่อประเภทนี้ได้ ทั้งนี้นะคะ วงเงินที่เขาจะอนุมัติให้กับเราเนี่ยสูงสุดไม่เกิน 5 เท่าของรายได้เรา เช่น ถ้าเราเงินเดือน 10,000 บาท สูงสุดวงเงินที่เขาจะอนุมัติให้ไม่เกิน 50,000 บาทนะคะและไม่เกิน 5 ล้านบาทสำหรับ Speedy Loan ตัวนี้ ระยะเวลาในการผ่อนนะคะก็คือ 6 ปีค่ะ การคำนวณดอกเบี้ยเนี่ยเขาก็จะคำนวณเป็นรายวันให้ด้วยนะ ดีมากๆเลย ระยะเวลาการผ่อนสูงสุด 6 ปี ซึ่งอัตราดอกเบี้ยที่จะคิดนะคะต่ำสุดเริ่มต้นที่ 9.99% และสูงสุดไม่เกิน 25% ต่อปีค่ะ จะมีเรทอัตราดอกเบี้ยให้ดูตรงนี้ ซึ่งบอกว่าไฮไลท์ของเขาเลยเนี่ยก็คือกู้ 100,000 บาทก็ส่งเดือนละ 2,700 บาทต่อเดือนเท่านั้นเอง วิธีการชำระคืนเงินกู้นะคะเขาก็จะหักผ่านสมุดบัญชีเงินฝากอัตโนมัตินั่นแหละค่ะ แล้วก็ในส่วนของการที่หากเราได้รับอนุมัติสินเชื่อแล้วเนี่ยธนาคารเองเนี่ยเขาก็จะส่งตารางเวลาการชำระให้กับเราด้วยตามที่อยู่ที่เราได้แจ้งกับทางธนาคารไว้ ในส่วนของค่าบริการค่ะ เขาจะคิดเป็นค่าอากรสแตมป์ร้อยละ 0.05 ของวงเงินที่ได้รับอนุมัติสินเชื่อนะคะ ไม่เกิน 10,000 บาท นั่นก็คือถ้าเราได้รับอนุมัติ 50,000 บาท ก็เสียบริการแค่ 25 บาท ก็คือในส่วนของค่าอากรสแตมป์แต่ทีนี้สำหรับลูกค้าธนาคารไทยพาณิชย์ที่สมัครผ่านทางแอปพลิเคชันนะคะ SCB Easy เนี่ยอัตราดอกเบี้ยจะเริ่มต้นคิดที่ 10% ต่อปี สมัครผ่านทางช่องทางอื่นๆ กับทางสาขาอะไรแบบนี้ก็เริ่มต้นที่ 9.99 นะคะสำหรับเอกสารที่ใช้ในการจัดสมัครสินเชื่อประเภทนี้ นั่นก็คือสลิปเงินเดือนเดือนปัจจุบันนะคะ เดือนล่าสุดของเรานั่นเอง หรือจะเป็นหนังสือรับรองเงินเดือนก็ได้นะในกรณีที่คุณทำงานประจำและสำเนาใบแจ้งยอดเงินฝากย้อนหลัง 3 เดือน รายการเดินบัญชีย้อนหลัง 3 เดือนนั่นเอง ในส่วนของเจ้าของกิจการนะใช้สำเนาหนังสือจดทะเบียนบริษัทห้างหุ้นส่วนนะคะได้หมดจากกระทรวงพาณิชย์และสำเนาใบแจ้งยอดย้อนหลังเงินฝากนะคะย้อนหลัง 6 เดือน รายการ statement ย้อนหลัง 6 เดือนนั่นเอง และหน้าสมุดบัญชีเงินฝากนะคะที่คุณต้องการให้ธนาคารเนี่ยโอนเงินเข้าบัญชี แสดงว่าจะโอนเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ก็ได้หรือธนาคารอื่นก็ได้ แล้วแต่คุณจะเลือกเลย สุดท้ายนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อกับทางธนาคารนะคะเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรืออาจจะมีการแจ้งเปลี่ยนแปลงข้อมูลเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ที่สาขาของธนาคารทุกสาขาเลยนะคะหรือจะโทรไปที่ SCB Call Center นะคะ 027777777 จำง่ายๆ หรือจะเป็น www.scb.co.th ก็ได้นะคะก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ก็ได้สำหรับการสอบถามข้อมูล หากท่านใดที่ชอบนะคะคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยนะคะกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยคลิปใหม่ๆก็จะส่งตรงไปถึงมือถือคุณทันทีที่เราได้อัปโหลดใหม่ทันทีเลยนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ